สวัสดีครับ ผมเจ LUCK Automotive นะครับ วันนี้เจจะพามาชม Luxury เป็น Full Size ของ Mercedes-Benz นะครับ ก็จะเป็นตัว S-Class เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับผม ก็มาถึงนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Mercedes-Benz S300 นะครับ คันนี้เนี่ยเป็น มือเดียวครับออกจากศูนย์ เครื่อง V6 ครับ ให้ความแรงถึง 219 แรงม้านะครับ เป็นเครื่อง V6 คันใหญ่มาก คันนี้เนี่ยในมือหนึ่งเนี่ยตอนนู้นนะครับเมื่อ 2 ปี 2007 นะครับ ก็อยู่ที่ราคา 7 ล้านกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยลงมาเยอะเลยครับ ไม่ถึงล้าน เดี๋ยวเจจะบอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเจพาไปชมก่อนครับว่ารอบๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคันนี้เนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินเนี่ยมันจะดีตรงเวลาที่พอโดนแดดโดนแสงนะครับ สันของมันเนี่ยจะเป็นคมแล้วจะเห็นชัดเลยครับว่าเฮ้ยมันมีมิตินะครับ แล้วก็ตรงกระจังหน้าเนี่ยก็สวยครับ มันจะมีในส่วนของ ความหรูหราฉบับตอนตามยุคสมัยนั้นนะครับ คันนี้เนี่ยมาอยู่ที่แค่แสนเดียวครับ เป็นเจ้าของมือเดียวด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมภายในครับว่าใหม่ขนาดไหน หรือว่าสภาพยังเป็นยังไงครับ ไปดูครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยแค่เข้ามาภายในก็รู้สึกหรูแล้วครับ เพราะว่าประตูเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้าที่ดูดเข้ามาในสมัยปี 2007 เนี่ย ถือว่าเป็นไฮเทคโนโลยีมากเลยครับ คันนี้เนี่ย trim เป็น trim ลายไม้นะครับ มีเบาะหนังสีเทาครับ ก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควร อย่างที่บอกครับ คันนี้เนี่ยถ้าเทียบในตลาดเนี่ยคันนี้จะมาอยู่ที่แค่แสนเดียวเองครับ และเจ้าของมือเดียวด้วย ภายในเนี่ยครับ เป็นพวกคอนโซลอะไรเงี้ยครับ ไม่มีรอยครับ ตรงนี้เราเช็คเรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยที่สามารถเรียก option จากตรงส่วนของคนขับได้ คันนี้เนี่ย เจเป็นคนขับมาแล้ว เจก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันขับก็แรงครับ แล้วก็นั่งนุ่มด้วย ถุงลมเป็นถุง โช้คเนี่ยเป็นโช้คถุงลมทำให้ความ smooth มากขึ้นครับ แล้วก็มีซันรูฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นจอดิจิตอล โอ้ถือว่าครบครันครับ ถ้าสมัยนั้นเนี่ย full size แบบสำหรับ Luxury เนี่ยต้องยกให้เบนซ์ครับ แล้วเป็นเบนซ์ S-Class ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมข้างหลังกันครับ ก็ว่าเป็นไง เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเบาะเนี่ยก็ปรับออโต้ครับผม ไปครับ ก็มาถึงห้องโดยสารข้างหลังแล้วนะครับโหกว้างมากครับ เบาะเนี่ยไม่ใช่เบาะสิอันนี้มันเป็นผ้าหลังคาผ้าหลังคาเนี่ยใหม่อยู่ครับก็ตึงทุกส่วนครับ ใช้มา15 ปีก็ น่าจะมีรอยบ้างแต่ไม่มีเลยครับก็จะเป็นการใช้งานของเบาะครับอาจจะแบบ 80% ครับแต่ก็ไม่ได้แบบขาดไม่ได้อะไรครับ ตรงนี้นะครับมีพวก control สำหรับปรับเบาะของคนนั่งด้วย แอร์เป็นแอร์แยกนะครับ2ส่วนแล้วก็มีกระจก ที่มีความเป็นส่วนตัวแยกกันนะครับ2ฝั่งลำโพงตรงนี้ ตรงนี้ยังมีแบบมุมอ่านหนังสือไฟอ่านหนังสือเปิดได้ โอ้ นี่ครับใหญ่ครับกว้างมากตรงนี้เนี่ยมีส่วนของที่เก็บของด้วย เก็บตรงนี้ไม่พอครับมีเก็บตรงนี้อีก อ๋อนี่ เก็บได้ด้วยครับความลับเยอะจริงๆเลยแหละ full size luxury เนี่ย VIP จริงๆ เทียบกับ7 ล้านตอนนั้นมา คุ้มครับคุ้มไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมไอ ห้องเก็บของข้างหลังของรถคันนี้กันครับไปครับ ห้องเก็บของข้างหลังเนี่ยครับก็ ใหญ่ครับเพราะว่ามันเป็น full size luxury ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคันนี้เก็บได้เยอะมากครับ ภายในกว้างครับลึกด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็น ที่เก็บยางอะไหล่ ของเรามีครบครับทุกเส้นก็มี เจ้าของเก่าดูแลดีมากครับก็อาจจะ มีรอยนิดหน่อยสำหรับการใช้แต่ว่าเรารับประกันได้ครับว่าไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังว่า S-class 300 เนี่ยที่ได้มาใหม่เนี่ย เป็นยังไงบ้างไปชมครับ เป็นไงบ้างครับกับ Benz S-Class 300 คันนี้เนี่ยเครื่อง V6 มือเดียวครับจากศูนย์ ก็ 100,000 กิโลใช้งานน้อยถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้งานมือหนึ่งเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาดูรถที่ได้ที่ LUCK Automotive นะครับหรือว่าติดต่อมาทางช่องทาง Facebook Page นะครับ Line แอดหรือ ทาง Channel YouTube ก็ได้นะครับก็คันนี้เนี่ยผมเปิดอยู่ที่ 799,000 นะครับก็ถ้าใครชอบเนี่ยสามารถมาต่อรองกันหน้ารถได้เลยนะครับถ้าได้จริงๆเนี่ยเราก็อยากจะทำให้นะครับในเรื่องราคาแต่เราก็อยากได้คนที่ว่าเห็นคุณค่าของในรถจริงๆครับผม อันนี้เนี่ยเป็น Full Size Luxury นะครับทุกอย่างใช้ได้หมดภายในปกติแล้วก็พวกมอเตอร์หรือไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยครับไม่มีปัญหาครับก็ยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ